สวัสดีค่ะเด็กๆ เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะเราจะไปเรียนรู้กันในแบบฝึกเล่มที่สองนะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันนะคะคุณครูมีคำคล้องจองสนุกๆมาฝากเด็กๆอยู่หนึ่งบท เด็กๆพร้อมหรือยังคะ เดี๋ยวเด็กๆฟังคุณครูท่องก่อนนะคะเดี๋ยวคุณครูจะท่องให้ฟังก่อน ถอถุงแบกหอน คนใส่ของไว้ ยกวางบนไหล่ เดินได้สบาย เป็นยังไงบ้างคะ เด็กๆค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กๆท่องตามนะคะหนึ่งรอบเด็กๆพร้อมนะคะถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลยนะคะ ถอถุงแบกหอน คนใส่ของไว้ ยกวางบนไหล่ เดินได้สบาย ค่ะเด็กๆทันไหมคะ เด็กๆสามารถย้อนกลับไปท่องใหม่อีกรอบนะคะตามคลิปเมื่อกี้นี้เลยค่ะที่คุณครูพาท่องไปนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราจะไปดูแบบฝึกหัดกันนะคะวันนี้คุณครู เอามาฝากเด็กๆอยู่สี่หน้านะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเด็กๆมาดูหน้านี้เลยค่ะหน้าแรกนะคะ เขาให้เด็กๆเขียนตัวอักษรนะคะตัว U นะคะ การเขียนตัว U นะคะเขียนยังไง นะคะคุณครูมีวิดีโอมาให้เด็กๆได้ชมกันเราไปดูกันเลยนะคะ
U เขียนเส้นโค้งจากซ้ายไปทางขวา
ค่ะเด็กๆคะเราได้ดูวิดีโอการเขียนตัว U ไปแล้วเด็กๆเขียนได้ไหมคะ ค่ะถ้าเด็กๆยังเขียนไม่ได้ เดี๋ยวเราจะไปดูกันอีกหนึ่งรอบนะคะเราไปดูกันเลยค่ะ
U เขียนเส้นโค้งจากซ้ายไปทางขวา
ค่ะ เด็กๆคะ เราได้ดูวิดีโอการเขียนตัว U ไปแล้วนะคะ เด็กๆทำได้ไหมคะ ค่ะ เด็กๆดูในใบงานของเรานะ ตัว U คุณครูเขียนมาให้เด็กๆครึ่งตัวนะคะ ฉะนั้นเด็กๆลากให้เสร็จสมบูรณ์เหมือนวิดีโอเลยนะคะ ต่อไป แบบฝึกหัดหน้าที่สองหน้านี้เลยค่ะ หน้าที่สองนะคะ เขาให้เด็กๆเขียนพยัญชนะไทย ถอถุงนะคะ เด็กๆการเขียนถอถุงเขียนยังไง เด็กๆทำเด็กๆเขียนได้ไหมคะ ค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะพาเด็กๆไปดูวิดีโอการเขียนถอถุงที่ถูกวิธีกัน เราไปดูกันเลยค่ะ
ถอถุง เขียนหัวกลมๆ ลากขึ้นไป ขยักนิดนึง แล้วลากเส้นโค้งไปทางขวา และตรงลงมา
ค่ะ เด็กๆ คะ เราได้ดูวิดีโอการเขียนถอถุงที่ถูกวิธีไปแล้วนะคะ เด็กๆ ดูทันไหมคะลูก ถ้าเด็กๆดูไม่ทันนะคะ หรือว่ายังเขียนไปไม่ถูกนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะพาเด็กๆไปดูอีกหนึ่งรอบ เราไปดูกันเลยค่ะ
ถอถุง เขียนหัวกลมๆ ลากขึ้นไป ขยักนิดนึง แล้วลากเส้นโค้งไปทางขวา และตรงลงมา
ค่ะเด็กๆ เราได้ดูวิดีโอการเขียนถอถุงไปแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะ เด็กๆดูในใบงานของเรานะคะ ถอถุงจะเป็น เขียนครึ่งตัวนะคะ ฉะนั้นเด็กๆเขียนถอถุงให้เสร็จสมบูรณ์ เหมือนคลิปที่เราดูไปเมื่อกี้นี้นะคะ ต่อไป หน้าที่สามนะคะเด็กๆ หน้านี้เลยค่ะ หน้าที่สามนะคะ หากเขาให้เด็กๆลากเส้นนะคะ ตามตัวเลขที่เขากำหนดมาให้นะคะ มีอยู่เลขหนึ่งถึงเลขสิบห้านะคะ เด็กๆเริ่มจากเลขหนึ่งแล้วลากไปเลยนะคะ นับต่อไปเลยนะคะ จนถึงเลขสิบห้านะคะ พอลากเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆระบายสีด้วยนะคะ ระบายสีให้สวยงามนะคะ เด็กๆทำได้ไหมคะ ค่ะ ต่อไปนะคะเด็กๆ หน้าที่สี่หน้านี้เลยค่ะ หน้าที่สี่นะคะ เขาให้เด็กๆเขียนตัวอักษรภาษาอังกฤษนะคะ ตัว V นะคะ การเขียนตัว V ที่ถูกวิธี เด็กๆเขียนยังไง คุณครูมีคลิปวิดีโอมาให้เด็กๆได้ดูกัน เราไปดูกันเลยค่ะ
V ลากเส้นเฉียงลงมาทางขวา แล้วลากเฉียงขึ้นไปทางขวา
ค่ะ เด็กๆ คะ เราได้ดูการเขียนตัว V ที่ถูกวิธีไปแล้ว เด็กๆ ทำได้ไหมคะ ค่ะ ถ้ายังไม่ได้หรือว่าเด็กๆ ดูไม่ทัน เดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กๆ ไปดูอีกหนึ่งรอบ เราไปดูกันเลยค่ะ
V ลากเส้น